เอาละครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะผมนะสำหรับวันนี้เราจะเอา โลเบตคันนี้นะหางโลเบตคันนี้ไปช่วยไปลากรถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวมาทำงานนะละกันนะผมลงงานประมาณ กี่ไร่วะ 7-8 ไร่นี่แหละนะผมยังไม่รู้เหมือนกันนะประมาณนี้นะแต่ก็เยอะอยู่นะจำนวน2คันนะทุกคนนะผมนะ ก็หลังจากก่อนที่เราจะเอารถไปลากรถเกี่ยวมาเรามาทำเรื่องอะไรดีๆก่อนละกันนะทุกคนนั่นเน่ เฮ้ยเดี๋ยวมาเราจะเปลี่ยนโลโก้ช่องกันนะผมนะ ผมจะไปเปลี่ยนในคลิปนี้เลยไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยละกันนะผมนะไป หลังจากนี้เราก็ มาเปลี่ยนเข้ามาครับว่าปรับแต่งแล้วกันนะทุกคนนะปรับแต่งนี้ จากนั้นก็มาที่การสร้างแบรนด์นะครับนี่ก็เปลี่ยนไปเลย ภาพไหนวะเนี่ยภาพเฟซเหรอวะเนี่ย นี่ไงนี่โลโก้เรา มีพื้นหลังมีโปร่งใสนี่ไงนี่โลโก้ตัวนี้นะครับนี่ <laughs> เป็นไงเล่า เอ้ย นะครับผมเปลี่ยนในคลิปนี้เลยนะเปลี่ยนในคลิปนี้เลยแล้วก็เสร็จสิ้นไปเลยนะครับผมนี่ผมแต่งแล้วเรียบร้อยแล้วมันก็จะมองเห็นนะครับมองเห็นตัว A ตัว T นะครับก็ประมาณนี้ละทุกคนนะก็กดเผยแพร่ไปเลยนะครับนะครับส่วนตรงนี้ก็เปลี่ยนนะครับตรงนี้ก็เปลี่ยนตรงที่ลายน้ำวิดีโอนะผมนะ ลายน้ำวิดีโอก็เปลี่ยนนะครับทุกคนผมก็จะเปลี่ยนเป็นตัวโปร่งใสนะครับนี่ผมทำให้หมดแล้ว นะครับผมนะ อะไรวะลองเพิ่มพื้นที่ไฟล์มีขนาด 1 MB อะไรวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย เปลี่ยนไม่ได้เหรอ น่าจะเปลี่ยนไม่ได้ทุกคน อ๋อลองเพิ่มไฟล์ที่ มีขนาดไม่เกิน 1 MB อ๋ออันนี้มันเกินเหรออ๋อโอเคมันเกินครับผมนะ น่าจะเกินนะครับไหนวะ น่าจะเกินเหรอมันเกิน 1 MB ได้ไงวะอ๋อ2 MB เลยโห แล้วอันนี้มันเท่าไหร่นะอันนี้ก็2 MB เอามีทางเดียวต้องเอาไปนั่นอ่ะเอาไปแปลงอ่ะเดี๋ยวผมเอาไปแปลงก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ เอาไปแปลงนะผมนะ เสียเวลาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เสียเวลาคนดูหรือเปล่าเนี่ยไอ้บ้า ให้ตายเดี๋ยวซาร่าไม่เป็นไรครับใครไม่อยากดูก็กอข้ามไปเลยก็ได้นะทุกคนนะ <laughs> กอข้ามไปเลยนี่แปลงให้มันเป็นใสๆนะผมแล้วก็กดดาวน์โหลดไปมันน่าจะได้อยู่มั้งเนาะ กดดาวน์โหลดมันก็อยู่ในดาวน์โหลดดิ นี่ไงเรียบร้อยแล้วเห็นไหม พื้นหลังใสๆนะครับนะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะทุกคน โอเค ปึ๊บ กดเผยแพร่แล้วนะ เช่เปลี่ยนโลโก้ช่องเรียบร้อยนะผมนะไปที่ช่อง นี่ไง
โอเค
ไอ้บ้าเอ้ยเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะก็อย่าลืมกันละกันนะทุกคนนะ <laughs> อย่าลืมกันละกันนะโอเคครับก็เดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยนะครับเดี๋ยวไปกลับไปชมคลิปกันเหมือนเดิมแล้วกันนะทุกคนนะ นะครับเอาเดี๋ยว ไปชมคลิปกันเหมือนเดิมละกัน ไป นะผม <laughs> ไปเดี๋ยวเราจะย้ายไปนะผมนะย้ายเจ้า หางโรเบตคันนี้ไปไม่รู้ว่าจะเอาขึ้น2คันได้หรือเปล่านะทุกคนนะไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่าเดี๋ยวก็ลองไปดูแล้วกันนะทุกคนนะ ไปกันเลยอ๋อ รถอืดมากเลย อืดหรือเปล่าเนี่ยไม่อืดหรอวะ โอเค ใช้หางโรเบตนะทุกคนมันจะได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไร มันจะได้ไอ้เนี่ย มันจะได้ใส่ได้เยอะๆนะผมว่าจะเอาขึ้น2คันนะมันจะขึ้นได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย นะ <laughs> ครับผมนะเราก็จะไปที่บ้านหลังเก่านะทุกคนนะส่วนบ้านหลังใหม่ก็ยังนะครับนู้นเราจะไปเกี่ยวตรงนู้นนะครับแต่ว่าเราจะข้ามทางรถไฟได้หรือเปล่าเนี่ย วิ่งไปชนเขาทำไมวะเนี่ย ข้ามทางรถไฟได้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะได้มั้ง น่าจะได้อยู่มั้งเนาะ ขามาได้แต่ขากลับจะได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ได้โอเคได้อยู่ ขากลับก็กลับทางนี้นะ ครับ เกี่ยวแปลงไหนวะเดี๋ยวเราดูก่อนผมดูงานไว้อยู่นะครับ ผมดูงานไว้แล้วเอ้ยโอ้โหซานี่คันนี้ <laughs> โอ้โหซานี่คันนี้ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาช่วยนะครับในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะ ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะทุกคนนะตอนนี้เราช่วยไปแล้ว2คันนะครับ2คัน โอเคไป เอ้ยคันนี้มุมมองโคตรดีเลยว่ะใกล้ดีนะผมใกล้ดีนะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนโลโก้แล้วนะทุกคนนะก็สวยไม่สวยยังไงก็ เม้นบอกกันได้นะแล้วก็อย่าลืมกันนะผมนะ <laughs> อย่าลืมกันนะครับ โอเคไปกันเลยโอ้ยซิ่งไปเลยครับผม วันนี้มารับรถครับวันนี้เอาหางโรเบตมาเลย <laughs> อย่าตกก็พอแล้ว <laughs> นะครับตอนแรกย้ายรถไปโคมาโหชนเสาไฟฟ้าเฉยอะไรวะเนี่ย โอเค เฮ้ยแล้วเราเข้าไปเราจะมีที่กลับรถไหมอ๋อกลับในแปลงนาก็ได้นะทุกคนนะ <laughs> กลับในแปลงนาก็ได้ไม่เป็นไรหรอกวะ โอ้แหลกเลยว่ะมาถึงนี่นะครับโอ้50 เฟรมเลยนะเนี่ย มันมอดเยอะนะผมมันนี่แหละสาเหตุที่ผมไม่อยากรวมนะครับอันนี้ไงกลับตรงนี้ก็ได้นะครับ อย่าตกนะเว้ย เฮ้ยทำไมถอยไปอย่างนั้นวะ โอเคเราจะมาขึ้นตรงบริเวณแถวๆนี้แล้วกันนะ โอเคตรงบริเวณแถวๆนี้กด M ใช่ไหม เดี๋ยวเอาหางลงก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ ขึ้นได้หรือเปล่าวะสองคันนี้เอ๊ะกลัวมันจะไม่ได้นะ ผมกลัวจะไม่ได้สิทุกคน <laughs> ผมกลัวไม่ได้มากเลยเดี๋ยวเอาเจ้าช้างขึ้นก่อนแล้วกันนะผมจะเอาเจ้าช้างกับป.เจริญการช่างนะไปเกี่ยวข้าวนะครับ เดี๋ยวจะไปเกี่ยวข้าววันนี้นะวันนี้แหละเนี่ยสองคลิปนี้แหละนะครับสองคลิปนี้นะครับเราก็เกี่ยวเรื่อยๆจนกว่ามันจะเสร็จนั่นแหละ คันแรกต้องเอาเดินหน้าขึ้นนะครับ ผมว่าเดินหน้าขึ้นก็เต็มแล้วมั้ง <laughs> นะครับผมนะ โอเค เฮ้ยเชี่ยขึ้นไม่ได้เหรอวะเนี่ย ได้อยู่ ขึ้นยากนิดนึงนะครับ ได้อยู่นะผม โอเค เดี๋ยวถอยตั้งลำดีๆก่อนแล้วกันนะครับ โอเคได้อยู่ผมได้อยู่ เปิบได้อยู่นะครับ เนี่ยมองเห็นแท็กนิดนึงนะครับ ขยับเข้ามาลึกๆก็ได้นะครับ ยกล้อว่ะ ยกล้อนิดนึงว่ะ โอเค เฮ้ยเดี๋ยว แม่งอะไรวะทำไมมันเบี้ยวอย่างงี้วะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยว เบี้ยวนะครับ รถตั้งกว้างอะไรวะเนี่ย โอ้รถตั้งกว้างนะครับทุกคน โอเคประมาณนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวลองเอาคันน้ำต้องขึ้นดูนะครับปันป.เจริญการช่างนะครับ นี่วันนี้เอาตู้แอร์นะทุกคนนะอันนี้เป็นรถเกี่ยวข้าวโพดนะเดี๋ยวผมจะไปเกี่ยวอีนี่อยู่ผมจะไปเกี่ยว อะไรวะผมจะไปเกี่ยว ทานตะวันอยู่นะทุกคนนะ <laughs> กว่าจะคิดได้ให้ตายเถอะ ปึ๊บโอเค ปึ๊บถอยหลังขึ้นครับผมนะถอยหลังขึ้น คันนี้สวยมากเลยนะโอ้ไม่ได้เหรอ ได้อยู่นะถ้ามันจะไปน่ะ ต้องเอาเจ้าช้างขยับไปข้างหน้าอีกนะทุกคนนะ เอาเจ้าช้างขยับไปข้างหน้าอีกนะ มันหน้าเทิร์นช่างมันนะครับไม่เป็นไร แต่มันจะถอยลงได้หรือเปล่าผมยังไม่รู้นะ หน้าเทิร์นช่างมันนะครับโอเคเดี๋ยวเรากด ตัว L ตัว L เพื่อล็อกใช่ไหม ใช่ไหม ตัว L เพื่อล็อกใช่ไหม ทำไมมึงไม่ล็อกแล้ว จะขึ้นสีเขียวทำไมเนี่ยเดี๋ยวเอา อันนี้คันนี้ถอยมาอีกนะครับผม อาจจะชนกันนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผมนะ ขอแค่มันไม่ตกก็พอนะ <laughs> แล้วผมจะเอาหางขึ้นยังไงวะเนี่ยโอ้โห ผมจะเอาหางขึ้นได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูครับผมลองดูมา ลองดู โอ้โหไปถ้าขึ้นไม่ได้ก็ไปอย่างงี้ <laughs> เฮ้ยมันสามารถยกให้มันลอยได้นี่ว่า เนี่ยประมาณเนี้ย สามารถยกให้มันลอยก็ได้แต่ว่าไม่ต้องเอาขึ้นแบบว่าสุดอ่ะ ทำได้ครับผม เนี่ยทำได้ มานี่ครับดี ปึ๊บเราก็ยกขึ้นมาเลยปึ๊บ ปึ๊บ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  ประมาณนี้นะครับผมนี่ไม่ให้รถตกนะครับไปเราก็ค่อยๆไปนะทุกคนนะ อย่าแรงนะอย่าแรงนะ ไปย้ายไปเลย2คันนะครับออกงานนะครับออกงานไปเลย เกี่ยวข้าวนะครับ สองคันไปเลยแล้วลุมไปเลยนะครับสองคันนะครับอย่าชนต้นไม้นะเว้ยเดี๋ยวผมห่างก่อนห่างๆก่อนห่างๆจากรั้วก่อนเดี๋ยวไปจะชนต้นไม้ <laughs> ห่างๆก่อนนะครับห่างๆห่างๆไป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  โอเคไปกันแล้วผมไปเลยไปเลย มุมมองมันแปลกๆว่ามุมมองมันจะซูมทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวห่างๆก่อนนะผมเดี๋ยวมันจะชนรั้วซวยอีกนะครับ โอ้จอดโอ้รถโคตรแคบเลยจอดติดกันมากเลยนะครับนี่ <laughs> ไปเราจะออกขวานะครับทุกคนนะออกขวาไปนะครับ ผมก็จะอาจจะไม่ได้ขับเร็วอะไรมากมายนะทุกคนนะครับ ไปเดี๋ยวเจออีกทีตอนถึงแล้วกันนะทุกคนนะเจอตอนข้ามทางรถไฟดีกว่านะที่จริงก็อยากลากให้ดูแหละนะครับแต่ว่ามันจะนานนะครับ แต่ว่ามันจะนานเกินไปนะครับโอเคไปกันเลยครับไปเดี๋ยวเจอตอนข้ามทางรถไฟนะครับจะข้ามได้หรือเปล่านะ <laughs> โอเคครับทุกคนครับก็ตอนนี้ก็มันเป็นหลุมนะครับตรงนี้ <laughs> ผมก็อยากให้ดูนะถ้าผมข้ามหลุมตรงนั้นผมยังเสียวเลยนะ ตอนนี้เป็นหลุมนะครับเป็นหลุมแล้วก็เป็นโคลนเป็นน้ำเลยนะครับตรงนี้ดูว่ามันจะข้ามได้หรือเปล่านะตอนนี้ข้างหน้าข้ามได้สบายครับโอเคข้ามได้แล้วผม เดี๋ยวเรามาดูตอนข้าม <coughs> หลบแมคโครนะครับตอนหลบแมคโครแล้วก็ตอน อะไรอะตอนหลบแมคโครแล้วก็ตอนข้ามทางรถไฟนะทุกคนนะครับผม โอ้ยเสียวชิบหายเลยนะครับย้ายสองคันเนี่ย นะครับ เอาโลเบตมาด้วยโอ้โหรถซานี่ตกเทรลเลอร์ครับเนี่ยคันนี้ไอเทรลเลอร์คันนี้อันตรายชิบหายเลย เทรลเลอร์คันนี้โคตรอันตรายนะทุกคน ผมค่อยๆไปแล้วกันนะทุกคน อย่าคว่ำนะเว้ย ผมกลัวคว่ำมากเลย ไม่คว่ำหรอกก็ทางก็กว้างอยู่นะผม ไปกันเลยไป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 เนี่ยมันตกหลุมเนี่ยซานี่อ่ะมันตกหลุมตัวนี้แหละที่มันคว่ำอ่ะนะครับ นี่แหละคือประเด็นเนี่ยนี่ไงเนี่ยแปลงนี้ไงนะแปลงนี้ไงที่เราจะมาเกี่ยวอ่ะ นี่มองเห็นอยู่นี่นะครับผมนะมองเห็นอยู่เนี่ยใช่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่รู้อ่ะใช่หรือเปล่าวะ ผมจะข้ามได้หรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวไอ้มามุยามาอีกแล้วมามุยามาอีกแล้ว <laughs> ผมจะข้ามได้หรือเปล่าเนี่ย ข้ามได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยอีกกูลืมเก็บอุ้มเจ้าช้างนี่หว่าโอ้โห เฮ้ยข้ามได้ข้ามได้ข้ามได้เสียวเอ้ยเสียวเสียวเสียว ข้ามได้เว้ย ยังถือว่าดีอยู่นะผม <laughs> ยังถือว่าดีอยู่นะ เฮ้ยอย่าไปเกี่ยวเนี่ย
Pamonha.
มามุยยามาอีกแล้ว
O da Pamonha está passando na sua rua, bem pertinho da sua casa.
เอาเราผิดเลนนี่หว่า โอเคไปได้อยู่ครับผมไปได้อยู่ใกล้ถึงแล้วครับนี่ใกล้ๆ น่าจะนาแปลงนี้แหละที่เราจะมาเกี่ยวนะครับ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> เฮ้ยเลี้ยวเบาๆดีลูกพี่ อย่าไปเลี้ยวแรงอะไรมากมายแล้ว ใช่นาแปลงนี้หรือเปล่านะแปลงนู้นแปลงนู้นไม่ใช่แปลงนี้ แปลงนี้ก็เกี่ยวได้นะแต่เรายังไม่เกี่ยวนี่เราจะเกี่ยวแปลงนี้นะทุกคนนี่แปลงนี้แปลงนี้ นี่แปลงนี้แปลงนี้แปลงนี้ นะผมนะ เดี๋ยวลงไปดูก่อนแล้วกันนะแปลงนี้แปลงนี้จะเกี่ยวแปลงนี้นะนี่ก็ประมาณกี่ไร่มาเดี๋ยวบินดูก่อนแล้วกันนะ กี่ไร่วะเนี่ยบ้ากู โอ้เยอะอยู่นะจะว่าไปเนี่ย เยอะอยู่แต่ผมเกี่ยวในโคกนะครับในโคกในนานะทุกคนนะ นะอันนี้ก็เป็น อะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวพามาเกี่ยวนะครับทุกคน นะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะไปเกี่ยวแปลงนี้นะครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปเกี่ยวอันนี้แปลงใหญ่มากแล้วนี่อันนี้เป็นข้าว ข้าวอะไรวะเนี่ย ครับอันนี้ก็เป็นที่ขายข้าวใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ <laughs> ให้ตายเลย ไปเดี๋ยวเราลงเทรลเลอร์กันเลยแล้วกันนะทุกคนนะ ลงเทรลเลอร์เลยนะครับผม ก็ เนี่ยแปลงนี้นะครับมาประมาณ7 ไร่นะครับประมาณตีเอา10 ไร่เอาตีไป10 ไร่แล้วกันนะ ครับตีไป10 ไร่แล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวลงเทรลเลอร์เลยแล้วกันนะครับ ลงได้ป่ะน่าจะลงได้มั้ง เดี๋ยวจอดขยับเข้ามาข้างหน้าอีกนิดนึงนะผมนะ คลิปนี้ไม่มีอะไรครับย้ายเฉยๆนะครับ <laughs> ย้ายเฉยๆนะครับนี่ โอ้โหผมลืมไอ้นี่ว่ะ ปึ๊บเอาหางลงแล้วผม ดีมันไม่ล็อกหางเนาะเฮ้ยเดี๋ยวมันยกเกินไป ปึ๊บเอ็มปึ๊บปึ๊บโอเคประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะ โอเคไปเดี๋ยวเราเอาปอนเจริญการช่างลงก่อนแล้วกันนะครับ ว่าวันนี้เกี่ยว2คันครับกับปอเจริญการช่างตู้แอร์นะครับทุกคน ไปสตาร์ทเครื่องครับผมนะ โอ้โหมองไม่เห็นแท็กเลยว่ะ <laughs> มองไม่เห็นแท็กเลยครับ ไปวันนี้ครับ เกี่ยวมา2คันก็เกี่ยว2คันนะครับนี่มา2คันก็เกี่ยว2คันนี่แหละนะครับผม แวบโอเค จอดกินข้าวก่อนไหมล่ะนะครับ ไปเดี๋ยวไปเอาเจ้าช้างลงกันดีกว่าเจ้าช้างแม่งลืมเก็บอุ้มให้ตายเดี๋ยว <laughs> มีลืมด้วยเหรอวะ โอ้ยเนาะเก็บอุ้มก่อนเก็บอุ้มก่อน <laughs> นะผมไอเขา นะครับ ไปสตาร์ทเครื่องครับผมนะสตาร์ทเครื่อง เจ้าช้างไม่เจ้าช้างตู้พัดลมนะครับทุกคน <laughs> เจ้าช้างเป็นตู้พัดลมนะ ก็อยากเห็นเจ้าช้างตู้แอร์เหมือนกันนะจะเป็นยังไงวะเนี่ย เจ้าช้างถอยลงนะทุกคน โอ เคมาครับผม ไปครับเดี๋ยวผมจะกางร่ม ทำงานนะทุกคนนะ เราอาจได้กี่นาทีแล้วในบ้า <laughs> 15 นาทีโอ้โห เดี๋ยวผมจะกางร่มทำงานเดี๋ยวผมจะเอาเจ้าช้างกันคณาก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวกางร่มก่อนละกันเฮ้ยมันต้องกางร่มก่อนนี่หว่าไม่ได้มันต้องกางร่มก่อนค่อยกางร่ม ต้องกางร่มก่อนนะครับกางร่มกางร่มปึ้งนี่กางร่มเสร็จก็กางอุ้มนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะเอาเจ้าช้างกันคณาก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ ผมซื้อที่อย่างวันเนี้ย เอาซื้อแล้วโอเค ไปเดี๋ยวเกี่ยวตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะครับมา เอาไม่ต้องไอ้นี่ไม่ต้องตีฟางนี่ออกธรรมดาเนี่ย ไปเลยผมเป็นข้าวนาดำนะครับเป็นข้าวนาดำนะครับรกพอสมควรเลยนะ ข้าวแปลงนี้นะครับ <laughs> ไปเลยไปเลย เฮ้ยผมลืมเก็บไอ้นี่ว่ะ ผมลืมเก็บเทเลอร์เดี๋ยวผมเก็บเทเลอร์ก่อน <laughs> เอ๊ะที่จริงเก็บเทเลอร์มันต้องให้คนเก็บให้คนขับเทเลอร์ไม่ใช่เหรอวะเนี่ย วันนี้เอาหางโลเบตมาเลยทุกคนโอ้โหสุดยอดไปเลยหางโลเบตย้ายมา2 คันเลยนะครับลงงาน10 ไร่ลงทุนขนาดไหนก็คิดดูนะผมนะ คิดดูเอาแค่นี้แหละนะครับ เกี่ยวข้างทางตรงนี้ครับผม ซึ่งนาแปลงนี้ผมไม่เคยเกี่ยวผมเพิ่งเคยเกี่ยวครั้งแรกนะครับ เกี่ยวครั้งแรกเลยนะนาแปลงนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวกันคณะให้ดูสักรอบนะครับผมนะ โอเค ไปไปไป ไปเลยครับผมไปเลยครับผม สาเหตุที่กางร่มก็คือ จะได้ ไอ้นี่นะผมจะได้เขาเรียกว่าอะไรมันแปลงใหญ่นะทุกคนนะ มันแปลงใหญ่นะครับก็เลยกางร่มนะครับ หนาวก็ใส่เสื้อนะครับผม <laughs> ไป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  เอ้ยมันต้องกันไปฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอวะ <laughs> เอาไม่เป็นไรกันฝั่งนี้ก็ได้นะมันต้องอ้อมไปฝั่งนู้นนะจริงๆนะ อู้แปลงใหญ่มากทุกคนไม่รู้จะเสร็จง่ายหรือเปล่านะใหญ่มากใหญ่ใหญ่จริงๆอู้เป็นข้าวนาดำนะครับ นาดำอะไรมาดำบนโคกวะเนี่ย <laughs> โอ้โห เป็นข้าวนาดำแล้วเราก็เกี่ยวได้หมดแล้วนะครับ บุกป่าฝ่าดงมีแตนหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> อย่ามีแตนก็พอนะทุกคน มีแตนอะซวยนะเนี่ยโอ้โห โอเคไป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  เดี๋ยววันนี้ใช้6 ล้อนะครับใช้6 ล้อในการวิ่งเหมือนเดิมแล้วกันนะทุกคนนะ ไปเลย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  ไปเลยไปเลย แหว ไปกันเลยไปกันเลย ตื้อตื้อตื้อไปเลยผมไปเลยผมนะครับ สบายสบายชิวๆนะทุกคนนะ นี่ โอ้บุกป่าฝ่าดงจริงๆว่ะ <laughs> ให้ตายซาร่า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะ ครับผม ซึ่งเราไม่เคยมาเกี่ยวเลยนะแปลงเนี้ยเพิ่งเกี่ยวครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่ทำคลิปมายังไม่เคยมาเกี่ยวเลยนะโอ้โหมีแตนแล้วเปล่าวะเนี่ย <laughs> ผมกลัวแตนที่หายเลยนะ โอเค ปวดแตนมากๆเลยนั่นนะ แวบ โอ้มุมมองใกล้มากเลยครับทุกคน ใกล้มากเลยนั่นนะใกล้ หัวเกี่ยวมากเลยนะทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะ ไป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 โอ้ข้าวดีจัดครับข้าวดีจัด เดี๋ยวเราจะไปเทใส่รถไฟเลยดีไหมเทใส่รถไฟเลยแล้วกันเนาะ <laughs> ให้รถไฟไปขายเลยดีไหมก็ดีเหมือนกันนะ ว่าเราทำงานติดทางรถไฟเลยครับทุกคนนะ โอ้โห ขึ้นยากมาก เกี่ยวขึ้นเนินนะครับเกี่ยวขึ้นเนิน <coughs> โอ้ เดี๋ยวผมกันคณะก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยให้ AI เกี่ยวนะครับ AI เกี่ยวคณะเดี๋ยวก็สลับกันเกี่ยวนั่นแหละนะครับสลับเกี่ยวไปเกี่ยวมานั่นแหละนะครับ ให้ AI เกี่ยวตู้แอร์นะผมยอมร้อนนะผมนะ <laughs> นะครับเดี๋ยวโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เอาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาการคณากันต่อแล้วก็เกี่ยวไปในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะทุกคนนะครับผมก็ว่ากันไปนะครับทุกคนนะ อย่าไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับนะกับเกมนะครับนะ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความสนุกนะครับดู mod ดูรถเกี่ยวดูภาพสวยๆนะครับ อู้เข้าดีนะเนี่ย นะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ